ที่รักนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ บุคคลที่หาพวกเรามาทำการแสดง ในงานฤดูหนาวจังหวัดลพบุรีในครั้งนี้ ให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ขอบคุณดวงใจทุกดวงขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ขอบคุณ FC 2เทพบุตร ขอบคุณครอบครัวคนบ้านรักนีโน่ขอบคุณคุณพี่คุณแม่จากครอบครัว NR ขอบคุณด้อมหัวใจนายสุดที่รัก ขอบคุณด้อมลิงที่รัก ขอบคุณด้อมบูรุ้งจรัสและขอบคุณด้อมคู่อาทิตย์เคียงทานตะวันที่ประดับเกียรติเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับพวกเราเสมอมาณช่วงโอกาสต่อจากนี้ทัศนาหาความอภิรมย์สำราญจากทีมงานลิเกซุปเปอร์ฮีโร่สองเทพบุตรสุดที่รัก พร้อมด้วยวงดนตรีปี่พาทย์วันชัยรักศิลป์ไข่ปิ้นคู่บรรเลง สนับสนุนโดยคุณพ่อเอกชัยศรีวิชัยค่ำคืนนี้เสนอสนองให้ท่านชมในท้องเรื่อง
เรื่องอะไรจ๊ะ เดี๋ยวบอก
แม่จ๋าพ่ออยู่ไหน
ให้ดีมาท้าทายเลยฟังก็ไม่ อะไรจะเป็นที่มา ในท้องเรื่อง แม่จ๋าพ่ออยู่ไหน
ท่านจะเคยชมจากที่ไหนมาไม่สำคัญ ถือว่าข้าวหม้อเดียวกันแต่แกงคนละหม้อในแบบฉบับลิเก ซุปเปอร์ฮีโร่ อะไรเป็นที่มาจากท้องเรื่องนั่งชมตั้งแต่ต้นรายการจนถึงท้ายรายการท่านผู้ชมจะเข้าใจและได้อรรถรสกับผลงานการแสดง แม่จ๋าพ่ออยู่ไหน เริ่มเรื่องของ แม่จ๋าพ่ออยู่ไหน
ณแผ่นดินละโวธานี มีผู้ปกครองโดยองค์กษัตริย์จักรพรรดิทองคำ องค์จักรพรรดิทองคำมีพี่น้องร่วมสายเลือดอีก3 คน โกษาปาน โกษาเหล็ก โกษาธิบดี ทั้งสี่คนได้ขึ้นชื่อว่ามีดาบดีสี่พี่น้องคู่บุญบารมีของแต่ละคน
เริ่ม
ดาบสถานโลกัน ดาบจันสุริยะ ดาบชนะพานภัย ดาบนารายสังหาร เมื่อยามใดที่มีศึกสงคราม สี่ดาบนี้มาผสานเป็นปึกแผ่นเดียวกัน จะเกิดอานุภาพร้ายแรงมหาศาล จนไม่มีศัตรูหรือข้าศึกสามารถต่อกรได้ ทำให้หัวมุมเมืองทุกหัวมุมเมือง กลายเป็นเมืองขึ้นของละโวธานี หนึ่งในนั้นก็คือ เมืองเชียงแสน ที่ตอนนี้คิดจะปลดแอกออกจากบ่า ไม่ยอมส่งเครื่องราชบรรณาการ เนื่องด้วยเพราะข้าวยากมากแพง จึงยกกองทัพเข้าสู่ละโวธานีณกองค่ายของ องค์จักรพรรดิทองคำณที่พิษณุโลกสองแคว
เด่นชัยสายเพชรรับบทบาทเป็นโกสาเหล็ก
นี่นะ รบฮีโร่ ก็ ฟ้าเหล็ก ออกมาตรวจเช็ค สี่เหล่า เชียงแสนรอ แข่งพ่อเรา นี่เชียงแสนรอแข่งพ่อเรา มันคงถึงคราว ลิบหลี มันขัดประสงค์ ไม่ ส่งป่วย มันช้า สวย แล้วสิ
อาบอยสุดที่รักครับ รับบทบาทเป็นโกษาธิบดี
เจ้าโกษา ธิบดี มาถึง ที่นี่ไม่ช้า สวัสดีพี่ข้า มาทันเวลาเร็วรี นี่ยังไม่ถึง หรือพี่ท่าน เจ้าโก สาบาน ตัวด
นั่น
ี
พระเอกไก่แก้วลูกประภัย
มาแล้วเลยนี่
รับบทบาทเป็นโกษาธิบดี
โก สาบานฉันนี้ มาแบบมีเกียรติโก พอถามหา ข้ากระโม มาถึงละโว กรุงศรี ออกจากละโว เดินวก ถึงพิษณุโลกสักที
ขอเสียงปรบมือต้อนรับหัวหน้าผู้นำทีมงานผู้พี่ พระเอกในใจของคุณนีโน่สุดที่รัก รับบทบาทเป็นองค์จักรพรรดิทองคำ
องค์จักรพรรดิทองคำเป็นผู้นำ ทัพหน้า ถึงพิษณุโลกโดยไม่ช้า มาทันเวลา น้องพี่ แผ่นดินละโว ได้เปลี่ยนระบบ เปลี่ยนชื่อเป็นลพบุรี ข้าจักรพรรดิทองคำขอคารวะท่านพี่ทั้งสาม
สุขสมหวังจงเป็นของเจ้าเถิดจักรพรรดิทองคำ
พระเอกนีโน่รับรางวัลข้างขวามือด้วยนะครับ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตด้วยพี่ครับ
ขอให้หัวหน้ารับรางวัลก่อน
ท่านเลยนะครับ
พวกเรายืนเก้อกันไปก่อน
ดีเลย
ขอบพระคุณนะครับ
ในเมื่อทุกคนมากันพร้อมแล้ว
ขอให้เลขออกไปเป็นพันเท่าพันเท่าเลยนะครับ
เดินทางมาในวันนี้ก็เหน็ดเหนื่อย ในแต่ละทิศแต่ละทาง มาพักกองค่ายอยู่ที่ณบ้านหาดสองแคว เมืองพิษณุโลกเพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้ พักผ่อนกันให้เต็มที่เพราะพรุ่งนี้เราต้องทำศึกกัน
ท่านพี่
อะไรเหรือจักรพรรดิ
ถ้าในเมื่อวันนี้เราจะต้องพักกองค่ายอยู่ที่บ้านหาดสองแควนี้ ข้าจักรพรรดิทองคำก็อยากจะขอลาท่านพี่ทั้งสาม ออกชมบรรยากาศบ้านหาดสองแควยามเย็น สักประเดี๋ยวแล้วข้าจะรีบกลับมา
เดี๋ยวองค์จักรพรรดิ ในเมื่อเราเพิ่งมาถึงใหม่ๆทำไมไม่พักผ่อนในกองค่ายให้มันหายเหน็ดหายเหนื่อยในเมื่อวันรุ่งพรุ่งนี้มีหน้าที่มีภาระอันยิ่งใหญ่ที่จะต้องทำนั่นคือปราบเชียง มันไม่ดีหรอกน้องออกไปนอกกองค่ายรังแต่จะเกิดอันตราย
ท่านพี่โกษาเหล็กก็รู้นี่
หรือยังไง
ข้าก็จะได้แบบ ไปเพิ่มพลังจากธรรมชาติเพราะว่าบ้านหาดสองแควธรรมชาติสวยงามมากๆใช่แล้วท่านพี่
ต้องการผ่อนคลายว่างั้นเถอะ คิดยังไง
จักรพรรดิน้องเรามาทำสงครามเราไม่ได้มาเที่ยวควรเก็บตัวอยู่แต่กองค่ายจะดีกว่านะน้อง
โกษาปาน อย่าขยันขยอ ให้จักรพรรดิทองคำนั้นมากเลย เราทหารมากมายการเดินทางก็เหน็ดเหนื่อยพักสักชั่วคู่ชั่วยามเถิดให้ทหารพอมีกำลังเราค่อยเคลื่อนทัพส่วนน้องจักรพรรดิเนี่ยปล่อยเขาไปบ้าง อย่าไปบังคับเขามากนัก
ได้นะท่านพี่โกษาปาน
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ในเมื่อถ้าน้อง ต้องการอยากจะพักผ่อน พี่ก็ไม่ว่า แต่จงอย่าลืม ว่าหน้าที่ของเรา มาทำอะไร อันตรายอยู่ด้านนอกมีมากมายโปรดระมัดระวังตัวให้ดีนะน้อง ฟังคำพี่ให้ดี ภาระอันยิ่งใหญ่ จะมาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง เจ้ามาเมืองพิษณุโลก อย่าหลงเพลิน เมืองพิษณุโลกจนเสียหลัก จนกลายเป็นพิษลักพิษณุโลกละน้อง
ขอรับท่านพี่
รีบไปรีบมา
ไม่ต้องเป็นห่วง ในเมื่อมาพิษณุโลกทั้งที ที่บ้านหาดสองแคว เราก็ต้องร้องเพลงให้มันเข้ากับบรรยากาศเมืองพิษณุโลกสักหน่อย ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่สาว ขอบคุณนะครับ พี่จอดแพคอยแม่สาวน้อยด้วยตาสีโศกริมฝั่งน้ำเมืองพิษณุโลกโชคไม่ช่วยคนสวยไม่มา ฝน ตกพรำพรำหนาวไอน้ำจากเหนือไหลมา แถบริมโซ ผักตบชวาเสียงคุยผิวมาจากลำน้ำยม สวรรค์คงสาบ บาปคงซ้ำเพราะกรรมของพี่ พี่คอยน้องจนถึงตีสี่ไม่เห็นมีสาวในตาคม ฝน ตกจนซาเจ้าไม่มาช้ำเหลือจะคมน้ำตาข้าหลังลงวังน้ำยม น้ำฝนน้ำลมใต้ลม ท้องฟ้า ชะแงเกอชะเง้อคอยชะมอยมอยโอ้น้องคิดถึงพี่บ้างหรือเปล่า โอ้ ละนะ ไม่เจอแม้แต่เพียงเงา ไม่อยากจะแบกรักเรากลับไปให้เขา นินทา หลวงพ่อช่วยทีเถิดพ่อสีพุทธชินราชช่วยดลใจเป็นใหญ่สวาทส่งเนื้อเย็น มาเป็นขวัญ ตา หนาวเหน็บเจ็บใจ คืนรอไปรักไม่คอยท่า อย่าขู่ร้องให้ต้องโลกา ให้เขา รู้ว่า แก้วตา หลอกลวง ไปเถิด จักรพรรดิทองคำจะพาพี่ๆน้องๆทุกๆคนไปเที่ยวบ้านหาดสองแควด้วยกัน
องค์จักรพรรดิทองคำ มุ่งหน้าเข้าสู่พิษณุโลกเพื่อเที่ยวช